สวัสดีครับ ผมโค้ชแม็กฮะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของแผนการตลาดในตำแหน่ง Platinum กันนะครับ ตำแหน่ง Platinum นะครับ มี สอง ช่องทางนะครับ ที่เราจะขึ้นตำแหน่งได้นะฮะหนึ่งก็คือนะครับ ช่องทางในการนะครับ ไต่ระดับตั้งแต่นะครับสมัครนะฮะสมาชิกเป็น member นะฮะก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับทำการสมัครตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งบรอนซ์นะครับ ต่อไปเราสะสม พี วี นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็เป็นตำแหน่ง Silver Gold และสุดท้ายนะครับก็คือ Platinum โดยที่ พี วี คะแนนส่วนตัวของเรานะครับ ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี เมื่อไหร่นะครับ เราก็จะขึ้นตำแหน่ง Platinum ทันที วิธีที่สองนะครับก็คือการที่เรานะฮะสมัครสมาชิกใหม่เลยก็คือเป็น member สามร้อยห้าสิบ บาทต่อปีนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการสะสม พี วี ให้ครบนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะครับ เราก็สามารถเริ่มที่ตำแหน่ง Platinum ได้เลยนะครับ ทีนี้นะฮะมาดูความแตกต่างระหว่างตำแหน่ง Platinum กับตำแหน่ง Gold นะครับที่ เพิ่มขึ้นมานะครับในช่องทางของ First Order Bonus ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ก็คือนะฮะเราจะได้นะครับค่าแนะนำในการซื้อสินค้านะครับ ชั้นเจนที่สามเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเจนนะฮะ แล้วก็นะครับค่าบริหารทีมอ่อนนะครับจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ แล้วก็เพดานรายได้ก็เพิ่มขึ้นมาสูงสุดนะฮะ หกแสนสามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็นะฮะค่าบริหารลิขสิทธิ์นะครับ เราจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเจนก็คือเจนที่ห้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ความแตกต่างระหว่าง Platinum กับ Gold นะฮะ ทีนี้มาดูช่องทางการรับรายได้แต่ละช่องทางใน สี่ ช่องทางของตำแหน่ง Platinum กันนะครับ ช่องทางที่หนึ่งครับ First Order Bonus นะครับ ในตำแหน่งเจนนะครับ เรายังได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ เจนที่สองเราได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สามนะครับได้เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สามหมายความว่านะฮะ เจนที่สองเป็นคนแนะนำเจนที่สามนะฮะ เมื่อเจนที่สามทำการสะสม พี วี นะครับในการซื้อสินค้านะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นนะครับ เจนที่สามนะครับซื้อ พี วี สะสมเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งพัน พี วี นะครับ เราจะได้ค่าแนะนำเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน พี วี ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะแม้เราไม่ใช่คนที่แนะนำเจนสามก็จริงนะครับ เราก็ยังมีรายได้แบบ Passive Income ในการที่เราไม่ได้เป็นคนแนะนำเองนะครับ รายได้ช่องทางที่สองนะครับ ค่าบริหารทีมออน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ช่องทางที่สาม ค่าบริหารทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรามาดูแผนภาพกันดีกว่าเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ สมมุติว่านะครับฝั่งซ้ายคือคะแนนรวมนะฮะของทีมอ่อนนะครับ มีแค่ สองพัน พี วี นะครับ ฝั่งขวานะครับเป็น พี วี ของทีมแข็งนะฮะรวมกันได้ ห้าพัน พี วี นะครับ เรานะครับสามารถที่จะตัดคะแนนส่วนที่เท่ากันก็คือ สองพัน พี วี ฝั่งซ้ายกับ สองพัน พี วี ฝั่งขวานะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราเก็บไว้เพื่อสะสมต่อในรอบต่อไปนะครับ ซึ่งการคำนวณนะครับ เราดูตารางนะครับ เปรียบเทียบกันนะฮะ ค่าบริหารทีมอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาคำนวณ พี วี ฝั่งอ่อนนะฮะ ก็คือ สองพัน นะครับ คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หกร้อย บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าบริหารทีมแข็งนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา สองพัน นะครับ ฝั่งแข็งนะครับ คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ สองร้อย บาท นั่นหมายความว่าเรามีรายได้จากค่าบริหารทีมนะครับ ก็คือ หกร้อย บวก สองร้อย ก็คือ แปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็นะฮะ รับรายได้สูงสุดต่อสัปดาห์นะครับ สูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อสัปดาห์นะฮะ แล้วก็รับรายได้สูงสุดต่อเดือนก็คือ หกแสนสามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนของค่าบริหารลิขสิทธิ์ Matching Bonus นะครับ ที่เกิดจากรายได้ของทีมแข็งนะฮะ ซึ่งเราสามารถรับรายได้ทั้งหมด ห้า Generation นะครับ ก็คือนะฮะ เจนที่หนึ่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจนที่สองได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สามได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจนที่สี่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่ห้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ของทั้ง ห้า เจนหนึ่งนะฮะ คือรายได้ที่เกิดจากค่าบริหารทีมแข็งของแต่ละเจนนะฮะที่ได้นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเจนที่สามแล้วกันฮะ เจนที่สามมีรายได้จากการนะครับ บริหารทีมแข็งนะครับ อย่างเดียวนะครับ คือ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ เราจะได้รับค่าบริหารลิขสิทธิ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ก็คือ สามพัน บาทนั่นเองนะครับ เราสามารถรับรายได้ทุกชั้นเจนตามเปอร์เซ็นต์ที่ตารางกำหนดนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ การรักษายอดของตำแหน่ง Platinum ก็คือ สองร้อย พี วี ต่อเดือนนะฮะ ทีนี้เรามาดูรอบการจ่ายผลตอบแทนกันนะครับ รอบจ่ายผลตอบแทนนะฮะ ในส่วนของข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม นะครับ เป็นบิลคะแนนส่วนตัวในการซื้อนะฮะ สินค้าสะสม พี วี นะครับ ซึ่งเราจะมาคำนวณกันนะฮะ เป็นรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งจะจ่ายผลตอบแทนตามตารางนี้ที่กำหนดไว้นะครับ สี่รอบนะฮะ รอบการคำนวณรายเดือนนะครับ คือช่องทางที่สอง สาม สี่ นะครับ ของการที่เรารักษายอดนะฮะ ขององค์กร สองร้อย พี วี นั่นเองนะครับ จะถูกมาคำนวณเป็นรายเดือนครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนนะฮะ โดยจ่ายผลตอบแทนในวันที่ สิบสอง นะครับ รวมถึงนะฮะ matching bonus ของนะครับ บิลสะสมคะแนนส่วนตัวด้วยนะฮะก็จะถูกคำนวณในวันที่ สิบสอง เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นวันที่ สิบสอง เป็นวันที่มีรายได้รับเข้ามามากที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของรายได้ในแผนการตลาดของ Platinum นะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาพบกันในตำแหน่งของ Star นะฮะแล้วติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ผมโค้ชแม็ก สวัสดีครับ